ก็มาเอาเอาเอามือชี้
เออ
เอามือชี้เอาไป
เอามือชี้ เอามือชี้ เออ
ดับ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  บาย
เออ
บายน้ำมา
มือตังบังกล้องอ่ะ มือตังบังกล้อง
เห็นไหมเห็นไอ้ปอยไหม ไปแม่ไป
สวยไหม สวยบ่
โอ้ยถ่าย
ไม่เห็นไทยนะ
เดินเห็นหน้าไหมล่ะนั่นน่ะ เอ้ย หน้าไอ้อยู่ไหนล่ะ
ไม่เห็นมีหน้าอ้ายเลย
นี่เอาหันขึ้น ขึ้นแบบนี้
เห็นไหม
โอ้ยเซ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  เห็นหน้าไอ้ไหมล่ะ
เป็นไอ้
เออ
เออ <laughs> จริงเปล่า จริงบ่ ไหน ไหน
นี่
นี่
นี่น้าบอย
เออเห็นเครื่องดัง
หาย
เออหาย โอ้ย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 
หายหายหาย
ฮะ
หายไปสั่น ไอ้ไปดิถ่ายให้หรือยังแต่ตังถ่ายให้ไอ้ไปหรือยังครับ
จะหาอะไรแล้ว
เจอแล้วเหรอ
จะได้ไม่ได้
ยังไม่ทันได้ถ่าย
ไปเลยเจ้าบ่ชอบ
อ่ะ ถ่ายให้ไอ้ไปด้วยสิ ความจำเต็มแล้วพี่ปอยน่ะ โอ้โห โอ้โห กดรัวๆเลย โอ้โห อันไหน อันไหนโหโห อือหือ
ที่หนาคนนะ
โอ้ หน้าพี่ไปได้เต็มเต็มเลย
ไหนไอ้คน
ทีพี่ปอยน่ะได้แค่คางเอง
อู้สวย สวย
น้องถ่ายให้
ว้า สวย
อ่ะถ่ายให้พี่พี่ปอยใหม่แล้ว หายอีกแล้ว อ่าถ่ายให้พี่ปอยใหม่ เอาสวยๆนะ
แล้วเราได้อะไรเจอ
นี่ อร่อย
ถ่ายหน้าด้วย ถ่ายหน้าพี่ปอยด้วย พอ
อ้าวหาย
น้องหาย